ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพฤหัสบดี วันที่ 6 เดือนที่ 10 ในหัวข้อเรื่อง จงยกย่องสติปัญญา และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม สุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 1 ปัญญาไม่ได้ร้องเรียกหรือ ความเข้าใจไม่ได้เปล่งเสียงหรือ พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าเป็นพระปัญญาของพระเจ้า ในสุภาษิตบทที่ 8 เราอ่านถึงการร้องเรียกของปัญญา ยกตัวอย่างเช่น ในข้อที่ 18 ปัญญากล่าวว่า ความมั่งคั่งและเกียรติอยู่กับข้าพเจ้า ทั้งทรัพย์สินที่ทนทานและความชอบธรรม ทำไม ทั้งๆที่เรื่องนี้ยังมีคนจนอีกมากมายในโลกนี้ นั่นเป็นเพราะว่าหลายคนละเลยปัญญา อีกครั้งที่ปัญญากล่าวว่า ข้าพเจ้าดำเนินในทางแห่งความชอบธรรม ในท่ามกลางวิถีแห่งความยุติธรรม ข้าพเจ้าจะให้คนที่รักข้าพเจ้าได้ครอบครองทรัพย์สิน ข้าพเจ้าจะบรรจุคลังทรัพย์ของเขาให้เต็ม สุภาษิตบทที่ 8 ข้อที่ 20 ถึง 21 นี่ก็เพียงพอสำหรับคุณที่จะฝังตัวเองในการศึกษาและใคร่ครวญพระคำทุกวัน เมื่อคุณให้ความสนใจกับพระคำ คุณก็กำลังให้ความสนใจกับปัญญา น่าเศร้าที่หลายคนไม่ได้ฝึกฝนตนเองให้ยกย่องปัญญา โอบกอดและเฉลิมฉลองปัญญา คุณยกย่องหรือให้เกียรติปัญญาอย่างไร โดยการให้เกียรติพระคำ นั่นคือให้พระคำเป็นที่หนึ่งในชีวิตของคุณ นั่นคือทำให้พระคำเป็นผู้ตัดสินสูงสุดเพียงคนเดียวของคุณ สุภาษิตบทที่ 4 ข้อที่ 7 ถึง 8 กล่าวว่า จุดเริ่มต้นของปัญญาเป็นอย่างนี้คือ จงเอาปัญญา จงตีราคาปัญญาให้สูง แล้วเธอจะยกย่องเจ้า เธอจะให้เกียรติเจ้า เมื่อเจ้ากอดเธอไว้ ไม่ว่าเจ้าจะได้อะไรก็ตาม จงเอาความรอบรู้ไว้ พระปัญญาของพระเจ้า พระคำของพระเจ้า จะนำคุณไปสู่ที่แห่งเกียรติยศ นั่นหมายความว่า ถ้าคุณไม่ยกย่องพระคำของพระเจ้าในชีวิตของคุณ และในชีวิตของผู้อื่น คุณจะไม่มาถึงสถานที่แห่งเกียรติยศ นอกจากนี้ยังกล่าวว่าปัญญาจะยกย่องคุณ หมายความว่าถ้าคุณยกย่องพระคำของพระเจ้า คุณจะได้รับการเลื่อนตำแหน่งในชีวิต คุณอาจได้รับการเลื่อนตำแหน่งในที่ทำงานหรือในโรงเรียน แต่การได้รับการเลื่อนตำแหน่งในชีวิต มาจากการยกย่องและการให้พระคำเป็นอันดับแรกในชีวิตของคุณ จงตัดสินใจว่าคุณจะถวายเกียรติแด่องค์พระผู้เป็นเจ้าเสมอ โดยการให้เกียรติและยกย่องพระคำของพระเจ้า ฮาเลลูยา เอเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันจุ่มตัวของฉันลงในพระคำ ดังนั้นชีวิตของฉันจึงเป็นการสำแดงออกของพระปัญญาของพระเจ้า ขณะที่ฉันให้เวลาศึกษาและใคร่ครวญพระคำของพระเจ้า ฉันก็คุ้นเคยกับพระลักษณะของพระบิดามากขึ้น ฉันมีความเข้าใจถึงน้ำพระทัยที่สมบูรณ์แบบของพระเจ้า และฉันดำเนินชีวิตอย่างคู่ควรกับพระองค์ ด้วยการทำให้พระองค์พอพระทัยในทุกสิ่ง ฮาเลลูยา เอเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า จงให้พระคำของพระเจ้าเป็นอันดับแรกในทุกสิ่งของชีวิตคุณค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์